เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะน้องๆท่านหนึ่งนะฮะเขาติดโควิดนะครับนะทีนี้เขาก็ให้ข้อมูลกับโค้ชหมูมาว่าเขาฉีดวัคซีนมาทั้งหมด3เข็มมาแล้วนะฮะตอนที่เขาเป็นเนี่ยตัวแปรมันอยู่ตรงที่ว่า เขาเนี่ยต้องเป็นคนเดินทางนะแล้วอาจจะมีไปโดนละอองฝนเนื่องจากว่าช่วงนี้คือฝนตกเขาก็เลยเข้าใจว่าเอ้ยอาจจะเป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยใช่โควิดหรือไข้หวัดก็น่าจะเป็นเรื่องการตรวจ ATK นะครับเพราะนั้นคือเขาก็เริ่มตรวจวันที่1นะฮะวันที่2วันที่3นะครับผลของตรวจเนี่ยวันที่1ไม่เจอวันที่2ไม่เจอไปเจอวันที่3นะฮะทีนี้เขาก็รีบไปพบแพทย์เลยนะครับแล้วก็ได้ทำการกักตัวแล้วก็หยุดตามที่หมอสั่งเรียบร้อยหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยทุกท่านอย่าประมาทนะครับว่าเอ้ยมันไม่เป็นไรหรอกไม่ติดหรอกนะฮะมันยังสามารถทำให้ติดได้นะครับโดยที่เรารับเชื้อเข้ามาเนี่ยมันสามารถยังติดได้แต่อาการมันอาจจะไม่รุนแรงนะครับธรรมดาหรือโควิดนะฮะอันเนี้ยเพื่อนๆตรวจเลยดีกว่าครับตรวจเลยดีกว่าเสียค่าตรวจไม่กี่บาทฮะ40-50 บาทดีกว่าครับเพื่อความสบายใจของคนที่รักที่เราที่อยู่ที่บ้านเราไม่ว่าจะเป็นเด็กอ่อนนะฮะหรือผู้สูงวัยนะครับ เราตรวจก่อนดีกว่าหากรู้ว่ามันเป็นเราก็จะรีบรักษาก่อนนะครับดีกว่าที่ปล่อยไปคิดว่าเป็นไข้หวัดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หวัดมันเป็นโควิดนะฮะทีนี้พอท่านเป็นแล้วเนี่ยคือท่านก็เอาเชื้อนะมาแพร่คนใกล้ชิดเนี่ยฮะอันนี้ก็เลย ฝากกับเพื่อนๆไว้ว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ เรื่องอากาศมันเปลี่ยนนะครับ ก็หากเป็นไข้หวัดธรรมดาก็โอเคดีใจด้วยฮะอีกไม่กี่วันก็คงหายแต่หากเป็นโควิดเรารีบรักษาก่อนดีกว่าเนื่องจากว่าเราอาจจะเอาเชื้อนั้นมาแพร่ได้นะครับนี่ก็เลยฝากเพื่อนๆไว้นะครับด้วยความห่วงใยนะฮะจากโค้ชหมูดูแลผู้สูงวัยให้ปลอดภัย 100% ขอบคุณครับสวัสดีครับ